สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้จินสิพามากินน้ำพริกถั่วเน่านะจ๊ะ <laughs> ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบให้เด้อค่ะเด้อจังใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ น้ำพริกถั่วเน่า พี่น้องบางคนอาจสิบ่รู้จักหรอกน้ำพริกถั่วเน่ามีอย่างแนวจินบ่ได้เฮ็ดวิธีให้เบิ่งเนาะมีถั่วลิสงคั่วแล้วก็มีถั่วเน่าถั่วเน่าแผ่นแบบเนี้ยพี่น้อง เนี่ยถั่วเน่าจะเป็นถั่วเน่าแผ่นแบบเนี้ย นี่เนาะมันหลายแผ่นนะนี่เวลาสิกินก็เอามาทอด เป็นของไทยใหญ่เป็นของแบบบ้านม่อนจ้ะเป็นเป็นถั่วเน่ามันบ่แม่นถั่วถั่วเน่าเด้มันเป็นถั่วดีๆนี่แหละถั่วเหลืองที่เฮ็ดน้ำเต้าหู้อะพี่น้องเขาก็เอาไปต้มให้มันสุกแล้วก็เอาไปหมัก ไว้สามสี่คืนแล้วก็เอามาตำให้ละเอียดแล้วก็เอามาเฮ็ดเป็นแผ่นจังซี่นะ เขาเลยเอิ้นถั่วเน่าที่จริงอะถั่วดีแหละ มากินนำกันจ้าผักก็มีบักถั่วพู ถั่วพูใบผักข้าวตอง ผักกวางตุ้งนี่กัดขาวมะเขือ ผักสลัดคอสมากินกันเลยจ้ะมีข้าวเหนียวนำเด้แต่ว่าจินสิกินบ่หลายแล้วว่าข้าวเหนียวจินสิกินผัก จินจะกินผักกับน้ำพริก นี่ไงน้ำพริกถั่วเน่ามันจะหอมถั่วลิสงแล้วก็หอมถั่วเน่าอ่ะพี่น้องถั่วเน่ามันบ่เหม็นเด้ มันต้องหอม มันมัน หอมถั่วลิสงมันถั่วลิสงหอมถั่วเน่า เข้ากัน มื้อนี้จิน เอาถาดใหญ่มาเลย <laughs> นี่ผักข้าวตอง ผักข้าวตองแก้โรค มะเร็งได้จ้าผักข้าวตองรากมันก็กินได้ มันสิมันถั่วลิสงอ่ะพี่น้อง ใส่พริกป่น กินมาใส่พริกป่น สูตรมนต์ <laughs> สูตรมนต์ช่องชีวิตคนไตในต่างแดน <laughs> เดี๋ยวรอบหลังกินสิเฮ็ดวิธีให้เนาะจ้ะ วิธีทำมันถั่วลิสง อร่อยหอมถั่วเน่า ถั่วเน่าแผ่น จินซื้อมาจากสำโรงพี่น้อง แพ็คเนี้ยเจ็ดสิบบาท น้ำพริกค่ะผู้ใดมักน้ำแบบข้นๆน้ำหลายๆสินะกะใส่อีก แต่ว่าจินมัก ประมาณนี้ น้ำพริกถั่วเน่า กินกับข้าวเหนียว ผักขาวตองงามๆ จินปลูกเองนะเนี่ย ถ้ามนอยู่มนกินหมดเลย ผักขาวตอง อืม จินจะกินผักเล่น กับมะเขือ อืม หอม ถั่วเน่ามัน ถั่วลิสง เขาจะคั่วถั่วลิสง ถั่วคั่วถั่วลิสง หอมๆสุกแล้วก็เอามาตำให้ละเอียด แล้วก็เอาไป ตำใส่ถั่วเน่า ใส่เกลือใส่ชูรสใส่น้ำเปล่าใส่พริกป่น แซ่บมาก หอม มันๆอ่ะ มันถั่วลิสง จินเริ่มน้ำ ทุกเทื่อเลย ไม่มีความพร้อมเลยจินเนี่ย <laughs> ถั่วเน่าแผ่น จินซื้อมาไว้กินแล้วจ้ะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งแล้วจ้ามันหลายกินกินบ่เบิดหรอกน้ำพริกถั่วเน่ามีถั่วลิสงคั่ว หอมๆแล้วก็ตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่ผงถั่วเน่าแล้วก็ใส่พริกป่นเกลือชูรสน้ำเปล่า ต้นหอมผักชีจินบ่มีจินก็เลยบ่ได้ใส่มื้อนี้ที่จริงมันก็ใส่ผักชีฟันเลื่อยอหย่างอ่ะมนบอกจินเนาะ ไปละค่ะยังไดกะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบในเด้อค่ะเด้อไปละค่ะพอกันคลิปหน้าจ้า